นะคะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็น สนที่ออกหมายจับด้วยนะคะในขณะที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เอ้ยประชาชนนะคะถามตำรวจว่ามีอำนาจอะไรในการจับนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าไม่สามารถตอบได้ซึ่งอันนี้ก็ตลกเหมือนกัน
รับใช้ประชาชนข้าราชการต้องรับใช้ประชาชนข้าราชการต้องรับใช้ประชาชน ต้องรับใช้ประชาชนข้าราชการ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 ต้องรับใช้ประชาชน
ไม่ต้องวิ่งไปไม่ต้องวิ่งไปพื้นที่ศาลนะน้องพื้นที่ศาลน้องใจเย็นนะ
ข้าราชการรับใช้เผด็จการ
เดี๋ยวค่อยว่ากันพื้นที่ศาลนะ ไม่ละเมิด
ข้าราชการรับใช้เผด็จการ คุณไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอ อย่าบอกว่ารับใช้ประชาชนอีกเลย รับใช้เผด็จการนะพวกคุณน่ะ ขี้ข้าเผด็จการ
โอเคฮะเดินทางครับ